สวัสดีครับ สวัสดีจากรัฐ เทนเนสซี เมืองชัตตานูกานะฮะ ตอนนี้อยู่เส้น Interstate 24 ครับกำลังจะมาดันเขาตรงนี้นะ มีอยู่หน่อยนึงครับ ไม่กี่กิโลหรอกก็ถ้าเป็นเนินจริงๆอะนะ มันประมาณ 6%ครับ ก็ไม่ได้สูงมากนะ 6% grade ครับ ระยะทางอยู่น่าจะอยู่ประมาณ 7-8 กิโลครับ เฉพาะเนินชันๆนะ แต่ถ้าแบบเขาอย่างเงี้ยไปเรื่อยก็หลายโลอยู่ครับ นี่ดูวิวบรรยากาศครับทุกคนครับ ตอนนี้มันจะคาบเกี่ยวระหว่างแบบจอร์เจียเทนเนสซีนะ เส้นเนี้ยขึ้นลงหน่อยนึงครับ อยู่ระหว่างสองรัฐ ดูดิ โอ้โห แม่งวิวหลักล้านทุกคน สวยอ่ะ มันสวยมากครับ ขามาดันเขาเมื่อกี้ควันกบเลยนะ โอ้โห 6%นะ ไหลลง 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ 6%ก็โอเคกลางๆนะ ไม่ได้สูงนะ คนถามว่ามีดันเขาโหดๆไหมอเมริกาก็มีครับ มีเป็น 20% ก็มีครับถ้าจะเอาจริงๆนะ ภูมิประเทศก็มีเหมือนกันนะ เขาและเขามันใหญ่ด้วยนะอเมริกาเนี่ย พื้นที่มันกว้างครับ เวลามันมีเขาลูกนึงนี่โอ้โหแบบกว่าจะข้ามหมดอะนะหลายสิบโลครับ ขึ้นลงเนี่ย แต่มันจะอยู่เป็น มันเป็นจุดอะมันไม่ได้แบบมีทั่วบางอย่างโซนที่ผมวิ่งงานเนี่ยมันเป็นโซนมิดเวสต์หรือมันจะเป็นโซนทุ่งครับ ทุ่งโล่งๆซะส่วนมาก มันจะไม่ค่อยมีเขาหรอก แต่รอบนี้ออกมาที่รัฐจอร์เจียนะ ก็มีบ้างนิดหน่อยตรงนี้แหละ ตอนขามาเนี่ย มันจะมีจุดนะครับ ให้โพออกข้างทางแล้วก็อ่านป้ายทางหนี เวลาถ้ารถเบรกแตกเบรกไม่อยู่หรืออะไรเงี้ย มันจะมีครับ มันจะมีจุดให้อ่าน ขากลับไม่รู้มีหรือเปล่า แต่ขามามีอยู่ อันนี้ผมมาส่งงานเรียบร้อยแล้วครับกำลังวิ่งกลับ ไปรับงานที่ควินซี่ละนอยฮะ รวมระยะทางวิ่งกลับไปรับเนี่ย 1,200 กิโลเมตรครับ แล้วหลังจากนั้นจะเอาไปส่งประมาณ 440 ไมล์นะ หรือประมาณ 6 เกือบ 700 โลครับ วิ่งไปรับ 1,200 เอาไปส่งเกือบ 700 โล ปาเข้าไปแล้ว 1,900 แล้วนะ เนื่องจากลูกค้าที่มาส่งวันนี้เนี่ยเป็นลูกค้าขาจรครับ ไม่มีงานไม่ใช่ถิ่นหากินผมเนี่ยพูดง่ายๆนะ ถิ่นหากินพวก เกี่ยวกับ ถั่วเหลืองแป้งนั่นแป้งนี่จะอยู่ตรงกลางประเทศซะเยอะครับ เพราะว่าเป็นโซนการเกษตรเป็นทุ่ง แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีละปลูกอ่ะ ก็เลยจะออกมาส่งแล้วก็กลับไปหากินในถิ่นของเราหรือกลางประเทศ แซงคันนี้ก่อนควันแม่งดำเหลือเกิน ควันมันดำหรือควันมันไหลวะ เพราะว่าพวกนี้เราเป็นลูกค้าขาจรใช่ไหมเราก็จะมาส่งอย่างเดียวครับ แล้วก็ตีเปล่ากลับไป ในโซนหากินเราอะนะ แล้วก็ไปวิ่งงานอยู่แถวนั้นต่อ นานๆจะมีงานออกมาอย่างเงี้ยครับนอกๆมีไหมก็มีบ้างครับ แต่ไม่ใช่แหล่งหากินของงานประเภทที่ผมลากหางไซโล food grade นะ มันจะไม่ค่อยมี ที่รับอะไรอยู่แถวนี้ เราไม่ได้มีลูกค้าที่มีสัญญาอยู่ เราจะวิ่งให้เฉพาะลูกค้าที่มีสัญญาครับ ดูวิวบรรยากาศครับผม คนก็ไปสร้างบ้านเห็นไหม บนยอดเขานู่น พวกรักอยู่สันโดษอะ กว่าจะหอบขึ้นไปสร้างได้น่าจะแพงนะ <laughs> ทางนี้เขียวขจีแล้วอ่ะ มันอยู่ใต้นิดนึงนะครับ ใต้นิดนึงก็อากาศค่อนข้างอุ่นนะ อย่างวันนี้ก็เกือบ30องศาครับ แต่นี่ยังไม่ได้หน้าร้อนเต็มที่นะครับ ถ้าหน้าร้อนจะร้อนกว่านี้ ร้อนก็มีแต่30กว่าเหมือนกันนะ แต่ต้นไม้เขียวแล้ว เขียวหมดแล้วดูดิ ใบงอกหมดแล้ว เอ้ยวิ่งเปล่าตอนแรกว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ใช่ไหมครับ จันทร์เย็น ตอนแรกเขาบอกว่าจะให้รับวันพุธเช้า ไปมาเห็นผมวิ่งทันมั้งแล้วบอกว่าเปลี่ยนเป็นรับพรุ่งนี้ ผมต้องวิ่งไปล้างแท้งครับ ประมาณ 1,200 นั่นแหละ 1,100 กว่าๆแล้วก็ล้างแท้งเสร็จไปรับงานอยู่ประมาณ 40-50 โล ก็พรุ่งนี้ทันครับ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่งแล้ว 1 ทุ่มนะที่ทุกคนเห็นเนี่ย1 ทุ่ม เฮ้ยไม่ใช่ 17 5 โมงเย็น 5 โมงเย็นของโซนที่ผมวิ่งงาน แต่ว่าเป็น6 โมงเย็นของจุดที่อยู่ครับ เนื่องจากเวลาเร็ว1 ชั่วโมงนะครับ เนื่องจากความกว้างของประเทศนะ เราวิ่งจนข้ามเวลานะครับ ไม่ได้ว่าเป็นแบบเวลาโซนเดียวเหมือนบ้านเรานะ ในอเมริกาก็จะมีเวลาที่แตกต่างกันครับ ทีก็จะงงสับสนนิดนึงนะ แต่รถเนี่ยผมจะเซตไว้ เวลาของโซนที่เราอยู่หรือบ้านเรา เป็นเวลา5 โมง แต่ที่เนี่ย6 โมง เดี๋ยวเราก็จะวิ่งไปวิ่งมาปุ๊บเราก็จะย้อนกลับไปเป็นเวลา5 โมงครับ Welcome to Georgia ทุกคน bye เสร็จแล้วไงรู้ไหมจอร์เจียเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวก็จะข้ามกลับขึ้นเทนเนสซีเหมือนเดิม จอร์เจียแบบเป็นติ่งเข้ามาเฉยนะ ติ่งเข้ามาในรัฐจอร์เจีย โซนนี้ก็จะเป็นแบบเห็นไหม ภูเขาเขียวขจี ไม่รู้ตรงไหนจำไม่ได้แล้วที่ว่ามีจุดให้อ่านป้าย speed ขั้นต่ำครับผม 40 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ ประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ มีกฎหมายขั้นต่ำด้วยนะครับ ช้าไปก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาจะถือว่าเป็นการกีดขวางจราจรนะครับทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ เขาต้องการให้รถทุกคัน
Two right lanes.
วิ่งไปด้วยความเร็วเฉลี่ยไล่ๆกันนะครับ มันจะ safe กว่านะ ระหว่างที่อีกคันหนึ่งเร็วอีกคันหนึ่งช้า เราจะไป Nashville Tennessee โอเค ตรงนี้ให้เพิ่มความเร็วแล้วนะครับ เป็น110กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โซนนี้ ยังไม่ขึ้นเขานะ ก็เป็นโค้งไปโค้งมาอยู่ เป็นเนินนิดหน่อยครับ ตอนนี้ก็เริ่มดันเขาแล้วนะ ก็ขึ้นเรื่อยๆครับ ขึ้นเรื่อยๆนะ น่าจะประมาณ 6% ครับ ขึ้นเรื่อยๆเลย หูอื้อแล้วเนี่ย ขึ้นมานานแล้วนะเนี่ย โอ้โหกลืนน้ำลายทีหูอื้อเลยทุกคน ตอนนี้ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ100ครับ ขึ้นมาพักหนึ่งแล้วอ่ะ อ้าวลูกพี่ตายแล้วเนาะข้างทางนะ เปิดฝาโปร่งแล้ว โอ้ความร้อนขึ้นเลย โอเคข้างหน้าเตือนแล้วว่าให้รถบรรทุกลดความเร็วนะครับป้ายไฟกระพริบ Mountain 5% อ๋อทางนี้เตี้ยกว่าทางนู้นนะขามา 6% อันนี้ 5% ครับเป็นระยะทางประมาณ 4.8 กิโลเมตร ไม่มีอะไร basic basic ครับผม อ๋อ นี่เห็นไหม GPS รถบรรทุกเตือนแล้วว่าให้ลดความเร็วลงมาใช้ความเร็วแค่ประมาณ 70 ครับลงเขา ตรงนี้ป้ายความเร็วรถบรรทุกจะแยกกับรถเล็กนะครับ รถบรรทุกจะให้ช้ากว่านะใช้เกียร์ต่ำ เนี่ยดูเขาดินะ รถเล็ก 90 รถบรรทุก 70 ครับลงเขา ไม่รู้จะได้เห็นวิวฝั่งนั้นหรือเปล่านะ เอ้ย เกินความเร็วนี่หว่า ใช้ความเร็วทะลุเล็กเลย แสงมันแยงทุกคนกระจกมันมัว ข้างหน้าโค้งรถบรรทุกให้ใช้ความเร็วเข้าโค้ง70ครับ มองไม่เห็นป่ามันบังนะลงมองลงไปเป็นหุบเขา เอียด โอ้โหดูดิขอบรอยรถอะไรไปจูบข้างๆผนังนะ ขามาไอ้ขานี้ใกล้กว่าฝั่งรถตอนแรกตอนผมมานะ7 โลได้มั้ง เราก็ปล่อยให้เจ๊กมันดึงไปนะครับ เจ๊กเบรกเนี่ย นะมันดึงความเร็ว ถ้ารถไม่หนักมันก็ลดไวอยู่ นี่เปิดระดับ2นะ ชาไทยไม่มีระดับ3ครับ เพราะว่าทำเทอร์โบมาใหม่นะ จะเสียเจ๊ก1ระดับ วิวเขา เริ่มลงแล้ว ผมก็ปล่อยอย่างงี้เห็นไหมเนี่ย ปล่อยเท้าให้ เจ๊กมันดึง ถ้ามันดึงเยอะไปก็เปลี่ยนระดับ1ครับ ให้มันค่อยๆดึง อู้วิวสวย ตอนนี้ลงประมาณ100ครับ ไหลลงเขา คันหน้าก็พอๆกับผมอะ ที่เวลาเราเห็นคันไหนควันขึ้นแล้วก็วอบอกก็ได้นะ วอคุยกันได้ครับ บอกลูกพี่ พักเบรกหน่อย บางคันแม่งใจดำก็ไม่บอกนะ ที่เราเห็นเราก็บอกเขา มันให้ความเร็วน้อยว่ะ มันไม่แซง ไอ้นี่มันไหลลงเร็วอ่ะ มันไหลลงเกือบ100อ่ะ คือ speed ตรงนี้มันให้น้อยไง ไม่อยากเหยียบไปเดี๋ยวมันเกินความเร็วเดี๋ยวเจอพ่อล็อก จับความเร็วเข้า รอให้มันเพิ่ม speed ก่อน เพิ่มละ70หมดแล้ว ช่วง โบกอะไรกันก็ไม่รู้ ตอนนี้วิ่งประมาณ112 113ครับ คันหน้าก็พอๆกันอะ เป๋ไปเป๋มาเว้ย เอ้ย โอ้โหแดดแยงตา ข้างหน้าเมืองหน้าอีกประมาณ110กว่าโลก็เมืองแนชวิลล์ครับเทนเนสซี ผมว่าจะเลย เมืองแนชวิลล์ออกไปหน่อยนึงนะ ค่อยไปหาที่นอน อย่างน้อยน่าจะผ่านเมืองแนชวิลล์ประมาณทุ่มกว่าๆ2 ทุ่มครับ เผื่อรถมันจะเริ่มจางถ้าเราจอดก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าออกอ่ะ คนมันไปทำงานกันแล้วเดี๋ยวแบบรถก็จะยุ่งอะไรเงี้ย ชิงตอนนี้เลยดีกว่า โอเคทุกคนน่าจะหมดวิวสวยงามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับปวดหัว กล้องเหน็บอยู่บนหัว <laughs> สวัสดีครับ